ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสะใภ้สโลวาเกียในชนบทนะคะทุกคน
Pačita, Eliška.
วันนี้นะคะเราก็ แกงเห็ดผึ้งกินนะคะ
Pačita, Eliška, tu máš.
เราแกงเห็ดผึ้งกิน เป็นเห็ดผึ้งตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะทุกคน ก็คือได้เห็ดมานะคะ เราก็เอามาตากแดดนะคะ
No, pozerám, no.
ประมาณ 2 อาทิตย์ แล้วหลังจากนั้นก็ เอามาแช่ในช่องฟรีซนะคะ แล้วก็เอามาทำกิน ปีที่แล้วคุณผู้ชายไปหาเห็ดได้เยอะมากนะคะทุกคน
Hop.
วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ
Pačita, tu máš.
ไม่มีอะไรมากก็คือ มาเล่าประสบการณ์
Eliška. Pačita, tu máš jahodku.
เล่าสู่กันฟังนะคะ ให้ พี่ๆ FC แล้วก็ผู้เข้ามารับชมทุกคนนะคะ
Dej mamke.
ในประสบการณ์ในต่างแดนนะคะทุกคน เดี๋ยวจะเล่าตั้งแต่ เราเริ่มรู้จักกับ คุณผู้ชายเลยนะคะ เราก็ไปสมัคร ไทยคิวปิดนะคะทุกคน เราชอบเล่นแอปไทยคิวปิดแอปเดียวนะคะ เราก็ไปสมัครนะคะ ก็ได้เจอนางนะคะทุกคน ได้เจอนาง เจอนางในไทยคิวปิดนะคะ นางก็ทักมาคุย ทักมาคุยทุกวันนะคะ ทักมาคุยทุกวันแล้วก็คุยกันได้ประมาณ 2 เดือนนะคะทุกคน คุยกันได้ 2 เดือนนะคะ นางก็ตัดสินใจบินมาหาเราครั้งแรกนะคะ ซึ่งตอนนั้นนะคะ เราก็ทำงานอยู่นะคะ เราทำงานห้างนะคะทุกคน เราก็ กล้าๆกลัวๆนะคะ ที่จะมาเจอเขาเหมือนกันนะ เพราะว่าการเริ่มต้นใหม่มันเป็นอะไรที่แบบ ไม่ค่อยกล้านะคะ ทุกคน เพราะเราก็กลัวแบบกลัวผิดหวังบ้าง กลัวเสียใจบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน ก็เลยที่ไม่กล้าจะ ไปเจอเขานะคะ ตอนแรกคิดแล้วคิดอีกนะคะ ทุกคนว่าจะไปดีไหมนะคะ แต่ตอนที่คุยกับเขาในระยะเวลา 2 เดือนก็คือ มันก็ต้องใช้ สัญชาตญาณนะทุกคนในการดูคนนะคะ เราก็ใช้สัญชาตญาณล้วนๆนะคะ ทุกคน เราก็ นัดเจอกันที่นานานะคะ ทุกคน เราเลิกงานประมาณ 2 ทุ่มนะคะ ถึงนู่นก็จะประมาณ 3 ถึงนานานะคะ นั่ง BTS ไปก็เกือบ 3 ทุ่มกว่านะ 3 ทุ่มกว่านะคะทุกคน แล้วทีนี้น่ะ เรานัดกันน่ะ บังเอิญว่าเราอะไปลงก่อนซอยนานาหนึ่งสถานีนะคะทุกคน แล้วเราก็เป็นแบบ กึ่งๆกล้าๆกลัวๆด้วยนะคะ เราก็เลยแบบโอเคฉันจะไม่ขึ้นสถานี BTS ต่อนะฉันจะเดินไป เพราะว่าฉันขอทำใจก่อนนะคะทุกคนคุยกับตัวเองนะคะฉันขอทำใจก่อนนะคะ ทีนี้ก็เดินเดินไปเรื่อยนะคะแล้วเขาก็โทรมานะคะ เขาก็บอกว่าฉันอยู่ซอยนี้ซอยนี้นะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยใช่ไหมคะทุกคน ทีนี้นางก็จะเดินออกมาหาเรานะคะ
Tacik z roboty?
นางก็จะเดินออกมาหาเราแล้วด้วยความที่แบบ เราทำงานมาเหนื่อยแล้วเราก็เดินไกลนะคะทุกคนเราก็รู้สึกหงุดหงิดนะคะทีนี้ นางก็โทรมาบอกว่า ฉันอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้ ฉันเดินไปหาเธอเธออยู่ตรงไหนฉันหาเธอไม่เจอนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนแล้วมันก็เกิดความหงุดหงิดนะคะ
Nie tu budeme
ก็คือแบบไปโกรธให้เขานะคะประมาณว่า เออเธอมาหาฉันแต่เธอก็ไม่แบบไม่เตรียมตัวไม่แบบ ไม่รู้เลยเหรอว่าต้องเจอกันตรงไหนอะไรยังไงนะคะทุกคนประมาณนี้นะคะคือฝรั่งนางก็หลงทางเนาะนางไม่เคยแบบนางไม่เคยมาตรงนั้นไง ทีนี้เราก็กะจะกลับแล้วนะคะทุกคนกะจะกลับแล้วนะแต่ทีนี้ก็คือ นัดเขาบอกว่านัดเจอกันซอยตรงนี้นะ โอเคเราเดินมาถึงพอดีนะทุกคนเราก็เดินมาถึงซอยนั้นพอดี เขาจะอยู่ฝั่งตรงข้ามเราส่วนเรามาเดินมาอีกทางหนึ่งนะคะพอเรามาถึงก่อนเราก็เดินเดินวนอยู่แถวนั้นทุกคนเดินวนจนคนอื่นเขามองอะว่าแบบอีนี่มัน มาทำอะไรแถวนี้วะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะว่าซอยนานาทุกคนก็รู้อยู่นะคะว่าตอนกลางคืนอะมันจะเป็นแบบ ทรงไหนนะคะทุกคนเพราะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนาะ <laughs> ทีนี้นางก็โทรมานางบอก ฉันถึงแล้วนะ นี่ก็บอกว่าโอเคเธอข้ามสะพานลอยมาเลยฉันอยู่ฝั่งนี้ แล้วมีเซเว่นอยู่นะทุกคน เราก็ไปแอบนางอยู่ในเซเว่นนะ เราไปแอบดูนางเราจะไปส่องนางว่านางตรงปกไหมนะคะทุกคน เราไปส่องดูนาง พอนางลงมาใช่ไหมเราก็ยังไม่ทันออกไปนะ เราก็แอบส่องดูนางว่านางตรงปกไหม นางก็สูง183เนาะนางก็ ตัวอ้วนนะคะตัวไม่อ้วนมากหรอกแต่พุงใหญ่ไงทุกคนทีนี้ ช่วงที่เขามาเป็นช่วงหน้าหนาวแล้วเขาไม่ได้แบบเจอดงเจอแดดนะคะทุกคนผิวเขาจะขาวออร่านะคะเขามาถึงเมืองไทยใหม่ๆ แล้วเขาก็จะหล่อตรงสเปคฉันมากนะคะทุกคนก็คือถ้าเขาไม่ใช่ แฟนเราเราก็เห็นเขาเราก็ว่าเขาหล่อนะคะทุกคน ทีนี้ เราก็เลยออกไปนะคะเห็นว่าเขาตรงปกเราก็เลยออกไป เราก็ทำตัวไม่ถูกนะทุกคน เราก็เขินอะ เราก็เขินนะ เราก็ทักทายนางนะ ทักทายนาง ฮัลโหล สวัสดีโจเซฟ โน่นนี่นั่น นางก็บอก
Czekaj, daj czasu.
เธอสวยมาก เธอสวยมากเลย so nice so nice โอเค เราก็เจอนางตรงปกนะคะ แล้วด้วยความที่เราก็คุยกันมา 2-3 เดือนนะคะ เราก็ใช้ความแบบสัญชาตญาณแล้วก็ความคุ้นเคยที่การคุยกันทุกวันนะคะทุกคน มันก็เลยสนิทกันมากขึ้นนะคะ พอเจอกันมันก็เลยไม่ค่อยอายมากเท่าไหร่นะคะทุกคน ก็ไปเที่ยวกันนั่นแหละทุกคน ไปเที่ยวหัวหิน ไปเที่ยวหัวหิน ไปเที่ยว พัทยาเหมือนคนอื่นๆนะคะ ก็ดูการใช้ชีวิตดูไลฟ์สไตล์ ต่างๆนะคะ ของกันและกันว่ามัน จะเข้ากันได้ไหมว่ามันจะอยู่ด้วยกันได้ไหมนะคะทุกคน เขาก็มาได้10 กว่าวันนะคะ <coughs> 10 กว่าวัน <coughs> แล้วนางก็กลับไปนะคะ กลับไปก็ในใจก็คิดนะคะว่าเขาอ่ะจะติดต่อเรากลับมาไหมหรือว่าเขาจะเป็นแบบ เหมือนที่ คนอื่นเขาพูดกันว่าแบบ กลับไปแล้วค่ะจะไม่ติดต่อเราก็ได้นู่นนี่นั่นนะคะทุกคนมันก็มีโอกาสเป็นไปสูงเหมือนกันนะคะ สรุปก็คือยังติดต่อกันอยู่นะคะ ก็เป็นแบบนี้มาประมาณ คุยกันมาประมาณ3 ปีนะคะทุกคน3 ปี ในเวลา3 ปีนี้ก็คือเดือนหนึ่งปีหนึ่งเขาจะมาหาเรา ปีละ2 ครั้งนะคะ ไม่ช่วงต้นปีก็ ปลายปี2 ครั้งนะคะปีหนึ่งเขาจะมาประมาณนี้นะคะ
Tu.
แล้วก็เริ่มคุยเรื่องแต่งงานนะคะทุกคน
Brzuszko, nie brzuszko masz.
คุยเรื่องแต่งงานแล้วคุยเรื่องวีซ่าก่อนนะคะ คบกันประมาณ2 ปีเข้าปีที่3ก็ เริ่มคุยเรื่องแต่งงานแล้วก็เริ่มแบบทำวีซ่านะคะทุกคน แค่คุยนะคะแต่ยังไม่ทันได้ทำนะคะตอนแรกเราจะทำวีซ่าเป็นท่องเที่ยวนะคะ พอไปไปมาๆก็เป็นแบบว่า เหมือนเขาอยากให้เรามาแบบอยู่กับเขานานๆนะ จังหวะนะคะ ทีนี้ก็เลย ล้มเลิกกันทำวีท่องเที่ยวนะคะ ก็ห่างไปประมาณ ครึ่งเดือนนะคะทุกคนไม่ใช่ครึ่งปี ล้มเลิกกันทำวีซ่าแล้วก็ ปล่อยให้เอ้อระเหยลอยชายไปไม่ได้ทำอะไรกับไม่ได้ทำอะไรนะคะทุกคน
Nie przystyknij się brzuszku.
ก็เสียเวลาไปครึ่งปี
Aliska.
พอเขามาอีกรอบนึงนะคะ ก็กะว่าจะไปแต่งงานนะคะ บังเอิญ
Nie masz katuszku.
เมื่อก่อนแต่งงานนะคะก็ท้องนะคะ ท้องน้องนะคะ ท้องน้องกับฤกษ์แต่งงานก็คือ ท้องเดือนนี้ก็คือเดือนหน้าแล้วก็ รีบทำวีซ่านะคะ แล้วก็ แต่งงานเลยนะคะทุกคน <laughs> หลังจากที่เราคุยกันแค่แบบจะแต่งงานนะนู่นนี่นั่น แต่จะทำวีซ่าไหนดี ถ้าเกิดว่าทำวีซ่าท่องเที่ยวแล้วเราไป แต่งงานที่สโลวาเกียเนี่ย ถ้าเรากลับมามันจะเกิด เรื่องอะไรขึ้น แล้ว สถานทูตเขาจะให้เราไปต่อไหม ถ้าเกิดว่าเราจะทำวีซ่าไปอีกอะไรเงี้ยทุกคน มันก็จะเป็นแบบต่างๆนานานะคะ ที่เขาพูดมา เราก็เลยยัง ไม่ทันได้แต่งเนาะตอนนั้นน่ะ แต่พอ ปุ๊บ พอจะเปลี่ยนใจทำวีซ่าอื่น น้องนะคะ น้องก็มาเกิดนะคะทุกคน ก็เลย มาแต่งงานที่ไทยก่อน มาแต่งงานที่ไทยนะคะ แต่งงานที่ไทยแล้วก็ทำวีซ่า ตอนแรกเราก็ทำวีซ่าไป เรียกว่าอะไรอะ วีซ่าประเภท C หรือ D เนี่ยค่ะทุกคนจำไม่ได้นะคะ1 ปี 1 ปี ในระยะเวลาที่ทำวีซ่านั้นนะคะ ทุกคนคือแบบว่า พวกเราทำวีซ่ากันเอง ผิดบ้างถูกบ้างนะคะ แล้ว สถานทูตอ่ะ เขาแนะนำ เอกสารบางทีก็ไม่ครบนะคะ บอกไม่ครบ บอกไม่ครบ พอเรามาทำเอกสารปุ๊บมาส่งเอกสาร ถึงวันนัดมาส่งเอกสารเขาก็จะเป็นแบบ เอกสารนี้ไม่ครบ เอกสารนี้หายไปไหน ทำไมคุณถึงไม่มี ก็มันจะมีได้ยังไงก็ไม่ได้เขาก็ไม่ได้ให้เราไงทุกคนนึกออกไหม บางแบบฟอร์มอ่ะเขาไม่ได้ให้เรามาไง บางทีก็ จะเป็นแบบว่า ฝั่งของแฟนเราอ่ะก็ไปถามตม.ที่สโลวาเกียนะคะ ว่า มันใช้เอกสารนั้นเอกสารนี้นู่นนี่นั่น พอเขาโทรมาถามที่สถานทูตไทยนะคะ สถานทูตไทยก็บอกว่ามันต้องใช้เอกสารนี้ ไม่เอาเอกสารนั้นต้องใช้นั่นใช้นี่ที่นี้ก็คือกลายเป็นว่า ฝั่งแฟนเรากับฝั่งสถานทูตนะคะ ก็เถียงกันเอง ไปเถียงสถานทูต เถียงเก่งพวกเขาอ่ะ พวกนางเนี่ย เถียงกันเก่งกับสถานทูตนะคะ เรานี่ก็สงสารสถานทูตมากนะทุกคน คือสถานทูตอ่ะเขาก็ทำตาม อะไรนะเขาก็ทำตามกฎของเขาอ่ะทุกคน นั่นแหละ เราก็ทำวีซ่าไปเรื่อยๆนะคะ เราก็ทำวีซ่าตั้งแต่เดือนกันยานะคะ ทำยาวไปจนถึง วีซ่าผ่าน 27 ตุลา วีซ่าผ่านนะคะทุกคน เราทำปีหนึ่ง พอเรามาถึงสโลวาเกีย เราก็ไปที่ตม.สโลวาเกียนะคะ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็น 5 ปี ทำง่ายมากทุกคน แค่มีเอกสารแอปพลิเคชันใบสมัครมา แล้วก็มาเขียนเขียนเขียนอีกรอบนึง ตม.ก็มาทำเรื่องให้เป็น 5 ปี แล้วก็ได้การ์ด 5 ปีมานะทุกคน ทำง่ายกว่าอยู่ที่ไทยนะคะ อยู่ที่ไทยอ่ะ บางทีนัดใช่ไหมคะ นัดไปส่งเอกสารไม่ครบ ก็ต้องส่งนัดอีก ก็ต้องขอนัดอีกนะคะทุกคน ทีนี้มันก็เสียเวลาตรงการนัดหมายกับสถานทูตนะคะ บางทีพวกคุณผู้ชายเขาก็จะพากันแบบว่าไปขอร้องสถานทูตนะคะว่า ขอนัดเป็นอาทิตย์หน้าอีกได้ไหม
My sme kamaráti, poď ku mne.
ไม่ต้องนัดแบบเดือนหนึ่งเดือนละครั้งอย่างนี้นะทุกคน
Poď.
ขอนัดไปอีกอาทิตย์หน้าได้ไหม ไปส่งเอกสารเพิ่มเติมนู่นนี่นั่นนะคะ เขาก็ใจอ่อนให้เราไปส่งเอกสารเพิ่มเติมนะคะทุกคน เราเข้าสถานทูตเดือนหนึ่งประมาณ 2-3 ครั้งได้นะคะทุกคนจนแบบสถานทูตจำได้นะคะ ตอนนั้นอะก็ได้เดินทางมานะคะ
Daj, dole.
ก่อนเดินทางเราท้อง 7 เดือนกว่า
Tu, tak.
เขาก็บอกว่า
Toto dáme tu.
คนท้องมันต้องมีใ
Tak. A jak nametať
บยืนยันในการเดินทาง
kebabku?
นะคะ ถ้าไม่งั้นก็คือมันจะเดินทางไม่ได้จะมีปัญหาใช่ไหมคะ
Tak.
เราก็ต้องไป จอง
A ti? A ti pi?
เรียกว่านะจองที่ นั่ง
A to dám.
นะคะ
Tak.
ไม่เชิงจองที่นั่งหรอกคือเหมือนว่าโทรไปสายการบินนะคะ ว่าตอนนี้
Čau.
ท้อง 7 เดือนขอใบรับรองการบินได้ไหมนู่นนี่นั่นนะคะเผื่อเขาตรวจนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะคะ
Všetko ma
เราก็ไปขอเขาไว้นะคะ
Robila dole, som začala ho, pokučila.
พอมาถึงเราก็มาตม.นะคะ ทุกคนมาเปลี่ยนจาก 1 ปีเป็น 5 ปีกันนะคะ ก็คือทำง่ายนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาเยอะเหมือนตอนอยู่สถานทูตไทย
Tak. Na zdravé, aj dedovi daj.
เบ
Dobre.
ซอล
Tak, na zdravé, a vypij.
Slany?
<laughs>
Slany?
อาโน
A co si tak posolila?
ย่าถามว่า
Aj tiché.
อร่อยไหมเค็ม พอมันหายร้อนแล้วมันเค็มนะคะทุกคน
Na píte.
ทีนี้ จะขอเราแต่งงานก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรนะคะทุกคนเพราะว่า
Ona má salenstva, hej, rada si sa.
อะไรรู้ไหมเพราะว่า
No daj na zdravé.
นางอ่ะไม่รู้จักสถานที่ว่าที่จะไปขอเราแต่งงานอ่ะมัน
Tak, a dedovi.
ชื่อสถานที่อะไรนะ
A pijaj, pij, na zdravé.
คะ นางก็เลยขอแล้วว่า
A ti.
นางก็เลยถามเราว่า
Pijaj.
เธอไอ้ตึกที่มันสูงๆที่เราไปเที่ยวกันตอน นั้นอ่ะ
Dojdem domov, na obed,
มันที่ไหนนะ
Hanka reše.
ว่าตึกช้างไง ตึกช้างใช่ไหมทุกคนน่าจะเป็นตึกช้างอ่ะตึกที่สูงตึกที่สูง70 ชั้นอ่ะทุกคนใช่ไหม
Za manu, Ivan ma nie vtipne ešte tu 3 hodiny. Sebe veža pomalučky,
แล้วก็บอกอ๋อ
a keď nie, dojdeš do mňa si povedať.
ที่นั่นที่นี่แหละ เออฉันจะไปที่นู่นนะ
Nie, taške da na mojim dopadnu
ก็ไปสิไป
mosu ići.
ทำไมเหรอ เนี่ยฉันจะไปขอเธอแต่งงานที่นั่นแหละทุกคนนางว่าอย่างนี้นะคะ <laughs> พอไปถึงนะคะ เราก็จัดฉากกันนะคะ นางก็จัดฉาก ให้พนักงานถ่ายให้นะคะ แล้วก็
Ideme ča?
ไปสวมแหวนนะคะ ทุกคน
Čau, ahoj, šutiu.
สวมแหวนให้ เรา
Idem domov, idem na obed, bo mňa baba zrýpla.
<laughs> ไปสวมแหวนให้เรานะคะ สรุปคือการขอแต่งงานของเราไม่จำเป็นต้องเซอร์ไพรส์นะคะทุกคน
Mi još trošky rečeno.
ไม่มีเซอร์ไพรส์นะคะ
Možno
พอเรามาอยู่นี่นะคะ ทุกคน
Tu som sa dala.
ผู้ชายก็มันเป็นหน้าหิมะนะคะ ท้อง7 เดือนกว่า
Tu máš babke ešte nedala
To s
ผู้ชายก็พาเราไป
časopis.
to
เดินลุยหิมะนะคะ
to chemoterapia.
A som by bola aj zaporná, keď chcel,
ไปเดินแบบ ขึ้นเนินขึ้นเขา
ale som bola nedvíhala,
ท้องปั้นท้องแข็ง ผู้ชายก็ไม่รู้ เรื่องนะคะ
A čo,
ทุกคน
vyhra?
คิดแค่ว่า
To nie mám, nie mám.
เราอยากเห็นหิมะนะ
To som poslala ešte
คะ แล้วพาเรามาเดินนะคะ
e-mail do maila.
พามาดูหิมะนะคะ
Písala.
จนคลอดแล้วทุกคนคิดดู
Že prosím o oznámenie výsledkov.
พาเราผจญภัยแบบสุดยอดนะ
Hej, no som dala rôzne čísla.
เดี๋ยวเราก็จะเล่าย้อนหลังไปอีกนะคะ ตอนที่เราท้องนะคะ เราอยู่ที่กรุงเทพนะคะ คนเดียวนะคะ จนถึงท้อง7 เดือนกว่าๆนะคะ คุณผู้ชายถึงได้มารับเรามาอยู่ที่ประเทศสโลวาเกียนะคะ ทุกคน ตอนท้องอ่ะเราก็ไปฝากท้องคนเดียวนะคะ ไปฝากท้องเองอะไรเองหมดเลยนะคะ ทุกคน เพราะว่ามันต้องรอวีซ่านะคะ กว่าเราจะได้มานี่นะคะ